สวัสดีครับเพื่อนๆ อี พี นี้เราจะมาคุยธรรมะในหัวข้อว่าทำกรรมอย่างไรจึงจะได้ไปเกิดเป็นเทวดาครับ นะฮะทำกรรมอย่างไร เอ่อ เทวดาที่เป็น ชั้น เอ่อกามภพนะฮะ ไม่ใช่เรื่องยากนะฮะ เราแค่ถวายทานรักษาศีล ถวายทาน เอ่อ มีประมาณยิ่งรักษาศีลมีประมาณยิ่ง นะฮะหรือถวายทานเป็นอดิเรกรักษาศีลเป็นอดิเรกนะฮะได้มาเกิดแน่ไม่ต้องทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลยนะฮะ เราจะมาเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาริชกะยดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรดีปรนิมมิตวสวัตตี นะฮะเทวดาชั้นกามภพหกชั้นนี้ ไม่ทำบุญกิริยาด้วยการภาวนาเลยนะฮะ แต่จะถวายทาน มีประมาณยิ่งนะรักษาศีลมีประมาณยิ่ง หรือถวายทานเป็นอดิเรกรักษาศีลเป็นอดิเรก ก็จะสามารถเป็น ราชาของเทวดา ในชั้นนั้นๆได้ นะฮะ หัวข้อธรรมอันนี้ฮะ ก็จะบอกเราว่าการเกิดเป็นเทวดากามภพ ทั้งหกชั้นนี้นะฮะ เอ่อ ไม่ต้องทำการภาวนาเลยนะฮะ แค่ ทำทานเป็นอดิเรกรักษาศีลเป็นอดิเรกก็จะได้เป็น เทวดาแล้วฮะแต่เป็นเทวดาชั้น กามภพนะฮะ เทวดาชั้นกามภพก็คือ ยังต้อง เอ่อ กลับมา มีการ เกิดการตายอยู่นะฮะเทวดาชั้นกามภพนะฮะ ก็ ในหัวข้อธรรมะถ้าเพื่อนๆต้องการเข้าไปเรียนรู้รายละเอียดให้ได้มากกว่านี้ก็เข้าไปฟังคลิปของพระอาจารย์ที่อธิบายไว้อย่างดีมากได้นะครับ ก็จะทำให้เข้าใจธรรมะได้ดีขึ้นครับ ในทางโลกผมก็ขอฝากสบู่ใบปออะโลเวราออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับเพื่อนๆช่วยสนับสนุน ที่เฟซที่ไลน์ด้วยนะครับเพื่อจะได้ผ่านพ้นโควิดไปด้วยกันและผมจะได้นำธรรมะดีๆมาบอกกล่าวเพื่อนๆเพื่อเป็นการเรียนรู้ร่วมกันนะฮะแล้วฝากกด ติดตาม กดหัวใจกด คอมเมนต์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วเราจะเจอกันในคลิปหน้าครับผมจะนำธรรมะหัวข้อดีๆมาเรียนรู้ร่วมกับเพื่อนๆนะครับ จะได้เป็นกุศล ร่วมกันต่อไป ก็คลิปนี้ ก็ ลากันเท่านี้นะครับเพื่อนๆแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ